พระผงสมเด็จของท่านเจ้าคุณอาจารย์ปี 2496ที่ทำ3
ค่ะ
วัน 3 คืน 7 วัน 7 คืน 5 วัน 5 คืน ผมเมื่อก่อนนี้ พ่อบาวัง วัดบันเด่นเห็น ปลุกเสกจนพระลอย หลวงพ่อบอกเฮ้ยอะไรนะหมดในกองนะกระโจนหย่อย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  ท่านพูดอย่างนี้เลยนะพระกระโจนเลยนะหลวงพ่อบอกงั้นเสร็จพิธีแล้วต้องแจกให้ข้ามั่งนะ หลวงพ่อ
สำหรับพระผงรุ่นนี้มีหลายพิมพ์ด้วยกันค่ะ ทั้งพิมพ์สมเด็จ พิมพ์นางพญา โดยมีมวลสารเป็นผงพระสมเด็จวัดระฆัง ผงเก่าที่คณาจารย์ปลุกเสกไว้ที่วัดสุทัศน์ ตะไบชนวนพระกริ่งรุ่นเก่า และของท่านเจ้าคุณศรีประหยัดเอง จัดสร้างครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2496 มีพิธีพุทธาภิเษก2 ครั้ง ครั้งแรก 7 วัน 7 คืน ครั้งที่ 2 5 วัน 5 คืนค่ะ อันนี้น่าจะรุ่นฉลองกุฏิค่ะ
สองรุ่นสองกุฏินี่ทำมาร้อยหนึ่ง
ใช่
นี่ที่ว่า ทำไปทำมาเลยตกเป็น300 องค์
โอ้มี300 องค์
รอตรงกุฏิเนี่ยหน้ากุฏินี่
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่รอที่หน้ากุฏินี่เลย
บางรุ่นเห็นว่าต้องทำในโบสถ์บางรุ่นก็ไม่ได้ทำในโบสถ์ใช่ไหม
ไม่ได้ทำในโบสถ์ เนี่ยสอนที่หน้ากุฏิเราไปปลุกเสกกันในโบสถ์นู้นเสร็จแล้วก็ ใส่บงใส่บาตรไปปลุกเสก นี่โดยมากท่าน น้ำทองอะไรของท่านดังนั้นนะ